Cool Summer Fest ครับ 2025 ครับ Hot on Fire นะครับ วันนี้อยู่กับผม The Toys ครับ เป็นนักแต่งเพลงจากค่าย What The Duck นะครับCool Summer Fest Summer ที่ cool นะครับ แต่ว่าผมทั้งใจมีแต่คุณนะครับผม ขอบคุณมากครับ มุกไม่ค่อยเยอะ มุกไม่ค่อยเยอะเท่าแบบศิลปินก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า โอเคตื่นเต้นมากวันนี้ได้เล่นต่อกับศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับวันนี้ ตื่นเต้นมาก โอเค เดี๋ยววันนี้เล่นเพลงแบบชิลๆบ้างดีกว่า ให้แบบว่าเราบอกเขาว่าเราเป็นแค่แบบรุ่นน้องนะครับ เพลงนี้แค่น้องชาย BEUS
Yeah, yeah. No, six, six, five, five, five ของฉันจะเธอมันมาทุกวันเดือนปี Yeah. I know this is fucking weird, but baby เธอรู้ไหมความสดใสมันก็ทำให้เธอแค่แต่ต่อให้ฉันจะได้ก็เท่านั้นยังไงมันก็เป็นได้แค่ เธอบอกว่าฉันแค่ น้องชาย น่ารักแต่น้องชายจะบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันนะน้องชาย แค่เด็กฟังแล้วไงให้รับผิดชอบเธอรู้ไหม อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
แค่น้องชายของเรา
แต่น้องชายส่งข้อความไอซี คนเคยบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีไม่คิดถึงเลยนะความฝันดูในไอจี แค่คำนี้กำลังจะหายไป อยากบอกว่ารักผิดที่เขานั้นมาบอก ที่เขานั้นดูแลเธอดีอย่างที่ฉันทำไม่เคยได้สักที อยากบอกแค่เธอแต่คงไม่ซึ้งเท่าคนที่เธอเคยฟัง คงไม่มีทางและไม่มีวันได้แต่บอกตัวเองว่าฉัน รักเธอ ที่เขานั้นดูแล อย่างที่ฉันทำไม่เคย ได้สักที อยากบอกคิดถึงแต่คงไม่ใช่เจ้าของที่เธออยากฟัง คงไม่มีทางแต่ไม่มีวัน จะบอกตัวเองว่าฉัน รักเธอ